ครับผมเดี๋ยวครับ
โอ้ย 12 ล้านของตัวนี่
รางวัลที่หนึ่งได้นี่ อาจารย์รางวัลที่หนึ่งได้นี่
เอาบัก12ล้านของตัวนี่
ครับแล้ว
เอาแล้วนี่ลุงนิรนาม12ล้านรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
แต่
188751แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้ก็เดินทางนะครับมาหาคุณลุงนิรนามนะครับ คุณลุงนิรนามนี้ถูกมาแล้ว2งวดซ้อนนะครับ2งวดติดกันเลยยังไม่พลาดนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่ย้ายศาลหลักกิโลเฮียนมาตรงนี้นะครับแต่จันไปกระซิบข้างหูคุณลุงนิรนามบอกว่า ลุงเอ้ยลุงได้ละเด้อเลขเด็ดงวดนี้งวดที่3ตาจันให้เราเด้อ เลขเด็ดเด็ด2ตัวตรงๆ2งวดที่แล้วนะครับให้ลุงนิรนาม2ตัวตรงๆเลยนะครับแต่ว่างวดนี้เป็นเลขอะไรไปเราไปหาคุณลุงนิรนามกันเลย
ครับผม
ตั้งแต่ย้ายศาลมานี่กระซิบ มา2เทื่อแล้ว
ครับนี่ครั้งที่สาม
ครั้ง
นี่
นะครับผม
ที่สาม
ครั้งที่3
ครับผมไปกระซิบหูอีก
เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต้องมาลุ้นกันว่าสิกระซิบบอกตัวใด
ไป กระซิบ หูอีกครับผม
ครับ
บอกว่าเบาเบาเบาบ่ได้เบาแห้ง
แล้ว
บ่
บอกค่อยๆเป็นกระซิบหู เพิ่นบ่เคยบอกผมดังดอก
บ่
บอก เพิ่นว่าเอาหาหนึ่งเด้อล่ะหาหนึ่งเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นบอกซ้ำนี่เอง
พอทำนี้เอง
ว่า
บ่ได้บอกแห้ง
ครับ
เพิ่นบ่เคยบอกแห้งหรอกครับผมบอกค่อยๆ
ครับ
เว้าม่วนซ้ำซื้อเอาเด้อล่ะเด้อเพิ่นว่า หาหนึ่งตัวเดียวเท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
งวดนี้ลุงนี่แนะนำสิกลับบ่คิดว่า
กลับครับ
กลับ
ครับ
บ่เสียเพิ่นแล้ว
<laughs>
กลับผมอันนี้ผมกลับเอาแล้ว
ติกลับเอาแล้ว
กลับเอาแล้ว5115
งวดว่านั้นบอกว่า50อย่ากลับเด้อติ
ครับ
ก็เลยเสียเพิ่นบ่ได้กลับ
กาบ่กลับเอา
ก็มาออก05ไปทีนี้
ก็บอก05
งวดนี้สิขอดื้อจักหน่อย
ครับ
งวดที่แล้วก็ให้
ครับ 41
41มันออก
41
14
14
โอ้
ลื่นเพิ่น
ลื่นอีกแล้วลื่นคู่
หน่อยนึง
เลือนอีกมาในก็เลยเพิ่นมาในหมู่เขาก็เลยด่าเนี่ย
อีกแล้ว อืม
เป็นบ้าบ่เจ้าเขา
ครับ
อืม
ก็ซื้อเลขซื้อบ่กลับ
อืม
เพิ่นก็เลยว่า
กินแต่ข้าวกินบ่กลับก็บ่ได้เด้
กินแต่เขากินแต่บ่คือบ่กลับเอาแน่เพิ่นว่า
บ่กินกลับ
ผมก็เลยกลับเอา
อืม
ก็เลยได้ 21ใบ
ก็เลยได้
21 ใบ
21 ใบ
โอ้ยก็ว่าซั่นกันตัวกำอาเนาะ
โอ้ย ตัวนั้นกำอ่าน
ครับ
ประมาณเท่า
ที่มันถึง
ครับ
ไหร่นับได้บ่ตัวที่ว่า41 ฮอด100บ่
โอ้ หลายเติบ แต่ผมบ่ได้นับเพราะว่าผมบ่ได้นับเลยมัน
อืม
ก็คือกำอาล่ะเนาะ
ออกตัวนั้น ครับกำอ้าเฮานี่ล่ะ
กำอากับผมนำเขาว่ากำอากับลอตเตอรี่ก็อยู่80
ครับ
90พุ่นล่ะ
ข้างล่างนั่นแหละครับผม
ครับโอ้คันแม่ถึกชุดนั้นนะมีตัวเดียวหมดเลยบ่ครับหรือว่า
ข้างล่างนั่น ตัวเดียวมันเลยบ่มีตัวอื่น
41 4 5 4
41 41 41ครับ
41 14ครับบ่มีเลขอื่นเข้ามาปน
บ่มี
โอ
นี่ก็คือตัว51นี่ล่ะ
้ ครับคันเกิดว่า
51นี่ผมซื้อ33ใบสุดนี่
ชุดนี้
ครับ
งวดประจำวันที่16นี่เนาะ
ลงทุนไปแล้ว
16นี่
อืม
หาหนึ่ง
33ใบแต่
ตอนนี้ได้แล้ว
นี่ผมเอามาซื้ออีกแล้วนี่ ซื้อ51 15อีกแล้วนี่ผมซื้อ
ไปกลับเลยบัดนี้
ไปกลับตัวนี้
กินกลับ
กินกลับครับ
อืม
นะครับท่านผู้ชม
แต่ ตัว51นี่51สิหลายแห้ง
อืม
แต่ตัว15ยังบ่ทันหลาย
ตัวที่เน้นนักก็คือว่าหาหนึ่งแม่นบ่นี่
51ตัวเน้นหนัก
เพิ่นบอกเลยตัว
เอาบอกความแม่นนี่
ครับเพิ่นบอกเลย
ใดก็เพิ่นบอกเลยเพิ่นบอก51
51
อืม
บ่ได้บอกหลายตัวเพิ่นบอก
อืม
เอาโต
กระซิบหู
กระซิบ
เบาๆครับผม
เบาๆ อืม
บ่ต้องซื้อหลายดอกเราซื้อเอา51นั่นล่ะ
อืม ครับ
กระซิบเบาๆก็ถือตัวนี้
เพิ่นว่า ครับครับผม
ครับ
เอาใส่ตัวใดเนี่ยเดี๋ยวมาทำใดล่ะเอาตัวนี้มาโซ่มึงจะหน่อยเนี่ยนะ
เพิ่น
โซ่ <chuckles>
ได้อยู่ครับเบิ่งได้ให้
เอาก็เอามาน้อยมาต่อยแถจับมึงเลยครับอาจารย์
ครับครับครับ
โอ
ผมซื้อเอาหนึ่งหันนี่ครับผมโต
้ ครับ
โตอยู่บ้านบ่ได้เอามาบ่
ม่วนอยู่เฮือน บ่ได้เอามา
โอ้ 15เด้อนี่ครับอาจารย์
อ๋อ
พอดีผมเอาเห็ดมาขาย
ชัยชัย เดี๋ยวขอกล้องนี้ก็ได้ครับอาจารย์ชัยนี่15ครับพี่น้อง
อืม ระวังเขาลักเด้อ
โอ
เขาบ่รักหรอกครับ
้
บ่หลายบ่หลาย
ว่าตาเสียเอาตัวน่ะไม่โชว์น้ำแน่พอได้
ครับผมบ่ได้เอามาผมเอามาขายเห็ดน้ำครับ
โอ้
บ่
เอาเห็ดมาขาย
มาขายเห็ด
อืม
ไปเก็บเห็ดหลานไปเก็บเห็ดก็เลยเอาเห็ดมาขายว่าโทษจากได้เห็ดเขาว่าก็ผมเลยเอามาขายเห็ดมาเลยเรื่องด่วน
เพิ่นว่าได้ขึ้นเงินรางวัลเนาะ
อืม
ที่แรกก็นัด ว่าว่าสิออกไปหาเบิ่นอยู่ดอกว่าไปเอาเห็ดไปก่อนเอาเห็ดไปก่อนเอาสนิทไปขายก่อนผมเลยเอาเห็ดมาขายน้ำ
ครับ ไปได้ก่อสิได้ตั้งหลักกิโลนี่ตรงหลักกิโลนี่เพิ่นไปอิหยังก็กระซิบบอกคือกันบ่
ครับก็สิบอก
เพิ่นว่าจั่งใด
ให้เพิ่นว่าให้ ตั้งศาล จำลองให้ในเด้อล่ะเพิ่นว่าคันมันเจ้าถือเลขสุด วัง 14เฮ็ดให้พ่อใหญ่ในเด้อ
อืม อืม
ผมก็เลยได้เฮ็ดแล้วพวกสร้างพวกหยังเพิ่นก็มาซอยกัน
เฮ็ดหลักกิโลจำลองให้
เฮ็ดหลักโลกจำลองครับ
อืมครับ
ผมก็เลยเฮ็ดขึ้นแล้วเมื่อวานนี่แหละครับผม
อืมครับ
แล้วเมื่อวาน
ตาใดไปบอกตาใด
สำคัญ ตาจันครับผม
ตาจันบ่
ครับตาจันไปบอ
อ๋อ
บอกวางเลยครับ
ครับ
กให้ไปเฮ็ดศาลจำลองให้ ไปศาลจำลองให้นี่เด้อล่ะเด้อเราว่า
อืม
คนเขามา
อืม
ให้คนเขามากราบไหว้สักการะบูชาเราก็
ครับอืม
บอกดีครับพออันนี้ปั๊บผมก็พอจะหัวถือลอตเตอรี่ปั๊บ
อืม
เลขรัฐบาลเนี่ยผมก็เลย
จัดหนัก
เฮ็ดเลยทันที
ฟ้าวเฮ็ดเลย อืม
ผมเฮ็ดเลย
ครับ
ผมบอกปั๊บผมก็ถือปั๊บมื้อนั้น ผมก็บอกเจ้าที่เพิ่นอยู่ในนี่ผมก็ว่าผมจะเฮ็ดศาลจำลองให้ตามที่คำผมเว้าเด้อ
อืม
ผมบอกเลยผมก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจัดการ เอาอิฐเอาปูน ให้เพิ่นไปเอาให้
เบิดอิฐจักกระสอบบ่เบิดอิฐจักก้อนล่ะลุง
20 กว่าก้อนนี่แหละครับผม
คอ
ครับผมหมดบ่หลายดอก
บ่
ปูนก็กระสอบหนึ่ง
ปูนกระสอบหนึ่ง
ครับผม
อิฐจักก้อนตามที่นับได้ตามที่เอามา
25กว่า
มัน25บ่
25
แต่ข่อยบ่ได้นับ
อืม
แต่ขอยไปนับว่าจักก้อนจักก้อน
โอ้แม่นยังเพิ่นจะเอาไปซื้อเลข
จากโอ้ยอย่าไปอันนี้เลยครับเอาแล้วใจใจเราก็
ว่า
เอาแล้วแต่ใจ
<laughs> 25 ก้อน
<laughs>
เอาถามแทน FC นะครับหลังเที่ย FC บางกสิถามว่าลุงนิรนามเนี่ยอายุจักปีจังซี่นะครับ
โอ
เออ
อย่าเอาอายุลุงไปเทียบนะครับผม
้ 62 62ครับผม
เอา 6226
ครับ 62อายุผม
เออ
ครับผมเอาตามนั้นเด้อพี่น้องบางท่าน
ครับ
FC เพิ่นก็อยากสิถามว่าโอ้ลุงอายุเท่าใดเนาะค่ะมันหลุยไปทางอายุว่าซั่นนะ
แม่นครับ
เอาไปประกอบกันนะครับ15162ตัวแม่นบ่ครับผมถึกแล้วว่าซั่น
แม่น
โตพอดี
ถึกแล้ว
ถึกแล้วถึกแล้วเดี๋ยวให้ผมเบิ่งตัวนี้แน่
ครับอายุ ครับผมเดี๋ยวครับ
โอ้ย 12 ล้านพุ่นตัวนี้
รางวัลที่หนึ่งได้นี่ อาจารย์รางวัลที่หนึ่งได้นี่
เอาบัก12ล้านพุ่นตัวนี้
ครับรางวัลที่หนึ่งนะครับอาจารย์
โอ้ย
นั่นถึกแล้วถึกแล้ว
เอาแล้วนี่ลุงนิรนาม12ล้านหนึ่งรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก 188751
แต่ โอ้ยอาจารย์สมุทรสายตาสั้นบ่
188751
แต่
แต่โอ้ย 12ล้านออกตัวนี้เฮ็ดจังไดลุงนิรนามสิเฮ็ดจังไดนี่สิบ่
ถึกแล้ว ก็ต้อง
ก็เฮ็ดทำบุญทำหยังต่อไปเรื่อยๆก็เฮ็ดศาล
บ่ อ๋อสิได้เฮ็ดศาล
ว่าขอจะซื้อ12 ล้านผมเฮ็ดศาลใหญ่เลยครับให้ท่านเลย
อ๋อปูกระเบื้องปูกระเบื้องบ่
เฮ็ดให้พ่อ ผู้กระเบื้องผู้หยังให้พี่น้องได้มากราบไหว้สักการะบูชาแล้วก็ให้พี่น้องได้เศร้าห่มเศร้าหยังสุคนสุคนครับผม
อืม ครับ อืม
มาเป็นกำลังใจให้เนาะ
นั่นเป็นกำลังใจครับ
ตามความเก่าเดิมนี่ลุงนิรนามนี่นอนติดเตียงมาจักปีครับตามที่เคยบอกมา
ผมบอกครับ
ครับ
15 ปีครับผม
15 ปี
ครับ
เดี๋ยวนี้ย่างปิววันเลย
โอ้
15 ปี
ติดเตียงมา15ปี
คนนอนติดเตียง15
ครับ
ปาดดิโถ
ปีครับ โมเมนต์ธรรมดา เราสามารถ
อืม
ย่างมาได้ขนาดนี้และแข็งแรงขนาดนี้แสดงว่าเขา
ย่างได้จักปีแล้วนี่ลุงนิรนาม
ประมาณ10 ปี ยังมาได้
โอ้
เนี่ยให้ย่างมาได้ 10ปี
มีหยังสิฝากถึงพี่น้องเฮาที่เพิ่นมีอาการเดียวกันบ่ลุงนิรนามฝากแหน่ในการที่เป็นแบบนี้
ผม เลิกกินเหล้า
เลิกกินเหล้า
อันดับแรก
ครับ
ยาสูบเลิก
ยาสูบเลิกช่วงนั้นกลับมาสูบต่ออีก
โอ
อืม้
เลิกกับพยายามบรรเทาของตัวเองไปเรื่อย
อืม
กำลังใจก็สำคัญ
ๆครับกำลังใจก็สำคัญ
มักเฮ็ดบุญ
มาเฮ็ดบุญนำแน่ครับผม
มาเฮ็ดบุญ
อ๋อครับครับ
ถ้าเฮ็ดบุญมาได้ผมก็ไปเฮ็ดบุญไปเรื่อย
ครับครับ
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับคนที่นอนติดเตียง 15
ๆตามความฝันของผม
ครับ
ปีครับผมบ่มีความหวังว่าจะได้ย่าง
ผมไปเฮ็ดบุญบ่ขาดดอก
ครับ
ครับผมไปเฮ็ดบุญไปวัดใดผมก็ไปไปวัดใดผมก็ไป
ครับ
ผู้ใดส่วนทางไหนกันว่าไปเฮ็ดบุญผมไปเร็ว
ครับ
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ซื้อเอาน้ำผม51
ครับ
15
ครับ
ซื้อกลับครับแค่นี้แหละครับเลขของผมครับเลขบ่หลาย
ครับ
เลข2ตัวแค่นี้แหละครับผม
ครับอ่ะสาธุสาธุอ่ะขอให้รวยๆเฮงๆ
สาธุ สาธุครับผมครับผม
สวัสดีครับ
สาธุสา
สาธุครับผม
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ